ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นับตั้งแต่นี้จนถึงสิ้นปีสองห้าหกเจ็ดนะประมาณ เจ็ดแปด วันนะตีซะว่าเจ็ดวันสุดท้ายแล้วกันนะแม่หมอจะตั้งชื่อคลิปว่าเจ็ดวันสุดท้ายก่อนสิ้นปีอาจจะบวกลบหนึ่งวันสองวันนะคะเออเหตุการณ์อาจจะเกิดเร็วกว่านั้นวันสองวันนะคะ อ่าก่อนสิ้นปีจะมีเหตุการณ์อะไรมาให้เซอร์ไพรส์นะชาววันเสาร์บ้างนะจ๊ะมาดูกันค่ะมาจับกันสดๆนะใบแรกนะคะอ่าสองเหรียญเอ่อเรื่องนี้ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์เรื่องของการเงินยังคงหมุนติ้วๆอยู่แต่มีเงินผ่านเข้ามือนะ ชาววันเสาร์จะมีเงินเข้ามือแน่นอนแต่จะเก็บอยู่หรือไม่ เก็บไม่อยู่เพราะว่าอะไรตำรวจคอยจ้องเจ้าหนี้คอยจ้อง <laughs> บางคนอาจจะมี ภาระค้างเก่าที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะแต่จะมีโชคสองชั้นนะโชคจากทะเบียนรถค่ะบางคนอาจจะได้รับโบนัสเงินตกเบิกอะไรปลายปีจะมีโชคจากทะเบียนรถอีกนะคะหรือมีคนนำเงินมาให้ นะคะใบที่สี่เก้าดาบเครียดกับรายจ่ายนะเช้าวันเสาร์เครียดกับรายจ่ายนะคะ ใบที่ห้าค่ะ อ่า เจ็ดเหรียญรอเงินค่ะรอเงินอะไรเพราะว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยใช้หมดแล้วนะเข้าปุ๊บออกปั๊บเงินยังไม่พอรอเงินใหม่นะคะบางคนอาจจะรอโชคลาภ <laughs> บางคนอาจจะรอโชคลาภก้อนโตนะเช้าวันเสาร์นะถ้าไพ่ขึ้นลักษณะนี้คุณจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะอ่าโชคลาภไม่เยอะหรือเป็นเงินสิ่งที่คุณจะต้องได้อยู่แล้วอ่ะนะอ่าอ่าเงินจาก ความยุติธรรมอะไรบางอย่างหรือได้กันทุกคนนะที่เช่นใครที่ทำงานในองค์กรก็จะได้โบนัส นะคะแต่การจับจ่ายใช้ใช้สอยนี่ต้องหมุนดีๆนะหมุนดีๆนะคะอันไหนที่สำคัญจ่ายอันไหนที่ไม่สำคัญอย่าเพิ่งจ่ายนะคะอ่า อันไหนที่ไม่สำคัญแต่เป็นหนี้เขาก็ต้องจ่ายนะเออเป็นหนี้เขาสำคัญนะ <laughs> ต้องจ่ายค่ะนะคะเออแล้วก็ยังรอเงินอยู่นะเช้าวันเสาร์นะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณช่วงก่อนปีใหม่นี่ก็คือการเงินที่ยังไม่ค่อยคล่องมือนักนะคะอ่าเลขหน้าไพ่ของคุณนะถ้าจะเสี่ยงโชคก็คือสองหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดค่ะสองหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดและสองเจ็ดนะคะชาววันเสาร์ขอให้โชคดีค่ะ